นั้นแล้วจนมาถึงวันนี้ ผมเองต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านจากใจจริงจริงๆครับกราบพระคุณครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับ ที่ส่งให้เรามีสสสมุทรปราการ
มีคนส่งซิกบอกว่า
เราจะทำงานให้คุ้มค่ากับภาษีประชาชนที่พวกท่านจ้างเรา และอยากจะบอกว่าขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เลือกสสจากพรรคก้าวไกลทั้ง8คน8เขตของสมุทรปราการ ส่งทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
สสพระประแดงคนนี้ครับขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมตื่นเต้นไม่แพ้วันที่ไปศาลากลางปากน้ำเลยนะครับเพราะว่า
ที่ 14 พฤษภาดันให้ก้อยได้คะแนนที่ 2 ของประเทศด้วยคะแนน 60,282 คะแนนค่ะ
นายกชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ส่งเสียงดังๆครับพี่น้อง ดังๆอีกครับดังๆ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  สุดท้าย อยากจะขอบคุณจากหัวใจ อดีตกรรมกรในโรงงานทอผ้าอย่างผมก็คือว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราก้าวไกล พวกเราสัญญาว่า เราจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายในรัฐบาลก้าวไกลขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสสเสียจำปาทอ
ขึ้น
ง
หรือไม่สามารถห้ามฟ้าฝนได้ แต่สิ่งที่คน 750 คนในสภาทำได้ก็คือช่วยเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นี่คือสิ่งที่เขาเหล่านั้นทำได้และต้องทำในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับกรกฎาคมนี้ครับ
ทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ผู้คนเริ่มการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ว่าไงครับสมุทรปราการ พลเอกประยุทธ์ทำงานวันสุดท้าย และสมุทรปราการ จะเป็นเวทีสุดท้าย ที่ผมขึ้นเวที ในฐานะสส ครั้งหน้ากลับมา จะขึ้นมาในฐานะนายกรัฐมนตรี และยุคสมัย ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นของประชาชน จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่มีสมุทรปราการอยู่ในนั้นตบมือดังๆให้คนสมุทรปราการเลยแล้ว ต่อไปนี้ บอกแล้วว่าไม่ใช่ครั้งแรกอีกต่อไป เป็นครั้งสุดท้ายที่จะมาอภิปรายจะมาปราศัยในฐานะสส ครั้งหน้ากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาประชาชนเลือกแล้วไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป มาดู และถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีสุดท้ายที่มาบอกได้คำเดียวว่าจัดเต็มคาราเบลแน่นอน ในขณะที่เราเฉลิมฉลองกันแบบนี้ใช้เวลาร่วมกันในการปราศัยครั้งสุดท้ายในฐานะสสของผมตอนนี้ให้ผมเดาใจพวกท่านก็คงมีที่กระวนกระวายใจไม่น้อย เพราะว่าก่อนที่จะเป็นนายกเลือกมาตั้ง2 เดือนแล้วยังมีปราการด่านโน้นปราการเขตรวมถึงวุฒิสภาถ้ามาจากสมุทรปราการและจังหวัดรอบข้างจงอยู่ข้างอนาคตและปล่อยให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าเสียทีหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องต้องช่วยผมนะจะทิ้งกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจะช่วยกันขอให้หัวคะแนนธรรมชาติกลับมาใช้กับ2 วันที่เหลือ สั้นๆง่ายๆแค่นี้ อย่าเหมารวม วุฒิสภาอย่าไปเหมารวมเขา พวกเขาก็เป็นปัจเจกชน ที่มีความตั้งใจดีกับบ้านเมืองเช่นเดียวกัน เราต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าให้เขาพูดได้ว่าพวกเราไปกดดันเขา อธิบายให้คนเข้าใจขอร้องกันดีๆชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเขา ชื่นชมในหลักการที่เขาบอกกับพวกเราว่าวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เขาจะเป็นนักการเมืองของพี่น้องประชาชนและโหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป มีรายชื่อ1คนสสเขตกรุงเทพมหานครอีก1คน และคนสมุทรปราการอีกทั้ง8คน8เขตขอให้สัญญากับท่านตรงนี้ ว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆให้ โบกหน่อยโบกหน่อย โบกไม้โบกมือหน่อยเลย มาร่วมกันเฉลิมฉลอง ว่าที่นายกของเรา เอาเซลฟี่ด้วยกันเซลฟี่ด้วยกัน ทุกท่านจะได้อยู่ในอินสตาแกรมของว่าที่นายกในดวงใจ ขอแรงชาวสมุทรปราการ 13 นี้ร่วมเชียร์ไปด้วยกันได้ไม่ได้ ไปส่งกำลังใจให้กันได้ไม่ได้ ไปร่วมเฉ